ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมาเปิดสั่งจอง เหรียญรุ่นประทานทรัพย์ หลวงปู่เวินวัดบูรพาโคกเดือให้พี่ได้สั่งจองกันนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นประทานทรัพย์หลวงปู่เวิน วัดบูรพาโคกเดือก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สองพิมพ์ด้วยกันนะนะครับผม ก็จะมีพิมพ์เหรียญไข่กับพิมพ์เหรียญเสมานะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ทำการพุทธาภิเษก ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับผม ณ วัดบูรพาโคกเดือ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม และก็ทางศูนย์จองก็จะเริ่มแจกจ่ายวัตถุมงคล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ถึงนี้นะนะครับผม สำหรับวันนี้ทางผมก็ได้บูชา หรือว่าสั่งจองกับทางศูนย์จองมาทั้งหมดสองพิมพ์ด้วยกันนะครับผม จะมีเนื้ออะไรบ้างก็พี่ๆก็ตามไปดูเลยนะครับผม พยายามดูคลิปให้จบนะครับผม มาดู รายการเหรียญไข่ก่อนนะครับผม เหรียญไข่ที่ผมบูชามาก็ จะมีรายการที่สิบเก้านะครับผม รายการที่สิบเก้า เห็นไหมครับพี่ รายการที่สิบเก้า ลักษณะ เหรียญเนี่ยเป็นรูปถ่าย จากเหรียญจริงนะครับผม เหรียญจริงที่ทางวัดถ่ายสตูดิโอนะครับผม รายการที่สิบเก้าที่ผมสั่งจองมาก็จะเป็นเนื้อนวะ สะเก็ดทองนะพี่นะ ก็ให้พี่ได้ลุ้น ลุ้นตอกเก้ารอบเก้าสิบเก้าเหรียญครับผม สำหรับนวะ สำหรับเนื้อนวะ สะเก็ดทอง รายการที่สิบเก้า พิมพ์เหรียญไข่ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีนะนะผม บูชา หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีนะผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะ ทางศูนย์จองก็จะเริ่มแจกจ่ายวัตถุมงคลให้กับทุกท่านที่จองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะผม ดังนั้นก็ก็อาจจะช้าหน่อยนะพี่นะ แต่ ท่านที่สั่งจองหรือว่าบูชากับผมได้ของชัวร์แน่นอนนะผม มาดูลักษณะด้านหลังครับผม ลักษณะด้านหลังของเหรียญก็ สวยงามมากนะพี่ด้านหลังนะ ก็จะเป็นเชิง งานพุทธศิลป์ครับผม ก็จะมีพญานาคแล้วก็ เครื่องอัฐบริขารของ พระธุดงค์ครับผม รายการนี้เป็นเนื้อนวะสะเก็ดทองนะผม ในพิมพ์เหรียญไข่ครับผม ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะพี่นะสำหรับ เนื้อนวะโลหะสะเก็ดทองครับผม มาดูรายการต่อไปครับผม รายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผม รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผมสั่งจองมานะ ก็จะเป็นเนื้อทองระฆังลงยาแดง ลงยาจีวร ลุ้น ต่อเก้ารอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญครับผม สำหรับเนื้อทองระฆังลงยาแดงลงยาจีวร ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม สำหรับจำนวนการจัดสร้างของเนื้อทองระฆังลงยาแดงก็สร้างเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะผม เหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่สวยงามและทรงคุณค่านะผม นี่เป็นลักษณะของเหรียญจริงที่ทางวัดถ่ายสตูดิโอนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากครับพี่ มาดูรายการต่อไปครับผม รายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ครับผม รายการที่ ยี่สิบสาม เนื้อทองแดงชนวนผิวลุ้ง จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดงชนวนผิวลุ้งสร้างเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะผม ก็ให้พี่ได้ลุ้น ลุ้นต่อเก้ารอบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะผม สำหรับ สำหรับเนื้อทองแดงชนวนผิวลุ้ง ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่เหรียญละ สี่ร้อย จัดส่งฟรีนะผม บูชาหรือว่าสั่งจองเพียงเหรียญละ สี่ร้อย จัดส่งฟรีเท่านั้นนะครับผม สวยงามมากนะพี่นะ ก็ตามที่ผมแจ้งไปครับผม ลักษณะด้านหลังก็จะเป็น งานพุทธศิลป์ครับผม สวยงามมาก ก็จะเป็น องค์พญานาคแล้วก็เครื่องอัฐบริขารของพระธุดงค์ครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองแดง ชนวนผิวรุ้งนะพี่นะ มาดูพิมพ์เหรียญเสมาบ้างครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าผมบูชามาจำนวนไม่เยอะนะผมผมจองมาได้ไม่เยอะนะ พิมพ์เหรียญเสมา ที่ผม สั่งจองหรือว่าผมบูชามาก็จะมีรายการที่เจ็ดนะผม รายการที่เจ็ดก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะสะเก็ดทอง นวะโลหะสะเก็ดทองจำนวนการจัดสร้างก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับผม ก็ให้พี่ได้ลุ้นกัน ลุ้นต่อเก้ารอบเก้าสิบเก้าเหรียญนะผม สำหรับ เนื้อนวะโลหะสะเก็ดทองพิมพ์เหรียญเสมา ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ เหรียญละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีนะผม บูชาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผมสำหรับ พิมพ์เหรียญเสมาเหรียญรุ่นประทานทรัพย์หลวงปู่เวินวัดบูรพาโคกเดือครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ก็เป็นลักษณะการถ่าย จากเหรียญจริงครับผม ถ่ายจากเหรียญจริงนะ ทางวัดถ่ายสตูดิโอให้ให้ให้ชมกันนะผม ลักษณะด้านหลังของเหรียญ ก็จะสวยงามมากครับผมก็จะเป็นองค์พญานาคและก็ เศียร หลวงปู่ฤาษีนารอดครับผม ก็คือปู่ฤาษีนารอดครับผมที่อยู่ด้านหลังเหรียญนะสำหรับเหรียญเสมาแล้วก็องค์พญานาคครับผม สวยงามมากครับผม ก็ต้องบอกได้แล้วว่าเป็นงาน พุทธศิลป์ที่สวยงามครับผมสำหรับเหรียญรุ่นประทานทรัพย์ หลวงปู่เวินวัดบูรพาโคกเดือครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ มาดูรายการต่อไปครับผม รายการต่อไปที่ผม ได้สั่งจองมาก็ ก็จะเป็นรายการที่เก้าครับผมเนื้อทองระฆัง ลงยาแดงลงยาจีวรจำนวนการจัดสร้าง สร้างเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับผมสำหรับ เนื้อทองระฆังลงยาแดงลงยาจีวรก็ให้พี่ๆได้ลุ้นกัน ก็ให้พี่ๆได้ลุ้นกันแบบ ลุ้นต่อเก้ารอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ สำหรับ เนื้อทองระฆังลงยาแดงลงยาจีวรผมก็เปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะผม บูชาเพียงเหรียญละห้าร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผมสำหรับ รายการที่เก้าเนื้อทองระฆังลงยาแดงในพิมพ์เหรียญเสมาผม บูชาห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะผม มาดูรายการต่อไปผม รายการต่อไปที่ผมสั่งจองมาก็จะเป็นเนื้อทองแดงชนวนผิวลุ้ง ทองแดงชนวนผิวลุ้ง จำนวนการจัดสร้างสร้างเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะผม เช่นกันครับผมให้พี่ได้ลุ้น ตอกเก้ารอบสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ สำหรับเนื้อทองแดงชนวนผิวลุ้งในพิมพ์เหรียญเสมา ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ เหรียญละ สี่ร้อย จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผม บูชาเพียง เหรียญละ สี่ร้อย จัดส่งฟรีเท่านั้นนะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะสั่งจองก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะ เหรียญรุ่นนี้พุทธาภิเษกในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ อุโบสถวัดบูรพาโคกเรือ จังหวัดกาฬสินธุ์นะผม แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ เป็นดำริของหลวงปู่ให้จัดสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุน สร้าง พระมหาเจดีย์ครับผม ของวัดบูรพาโคกเดือนะ สำหรับเหรียญรุ่นประทานทรัพย์หลวงปู่เวินวัดบูรพาโคกเดือ ผมก็มียอดมาให้พี่ได้สั่ง ได้สั่งจองกันไม่เยอะนะครับผม บูชาได้มาน้อยมากครับผม ก็จะไล่ตั้งแต่ เห็นไหมครับพี่ ไล่ตั้งแต่รายการที่สิบเก้าเป็นพิมพ์เหรียญไข่นะ นี่เหรียญไข่ เหรียญไข่รายการที่สิบเก้าเนื้อนวะสะเก็ดทอง ล้นต่อเก้ารอบเก้าสิบเก้าเหรียญ ราคาจองที่ผมจองมา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ เหรียญ ที่ผมจองมาราคา เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ผมได้มาจองมาได้แค่ห้าเหรียญ ก็ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกัน ก็คือบวกบางๆบวกไปหนึ่งร้อยบาทจากราคาจองที่ผมจองมาผม ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันสำหรับเนื้อนวะสะเก็ดทอง เพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีครับผม รายการต่อไปที่ผมบูชามาก็จะเป็นเนื้อทองระฆัง ลงยาแดง ลงยาจีวร ลุ้น ตอกเก้ารอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญเห็นไหมครับพี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ ก็จำนวนการจัดสร้างของเนื้อทองระฆัง ลงยาแดง ลงยาจีวร ก็สร้างเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะผม ที่ผมบูชามาที่ผมจองมาก็ ราคาจองครับผม เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมจองมาได้แค่สิบเหรียญนะพี่นะสำหรับ เนื้อทองระฆังลงยาแดง ลงยาจีวร พิมพ์เหรียญไข่ ก็ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันก็เพียงแค่ เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม ก็คือพูดง่ายๆผมก็จะบวกบางๆ จากราคาจองไป เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะผม เป็นราคารวมส่งแล้วนะแล้วนะผมที่ผมแจ้งไปนะ แล้วก็รายการที่ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นเนื้อทองแดงชนวนผิวลุ้ง จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดงชนวนผิวรุ้งก็สร้างเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะผม ก็ให้พี่ได้ลุ้น ต่อเก้ารอบสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ราคาจองวัดที่ผมจองมาก็สามร้อยบาทนะพี่นะ ผมจองมาได้สิบห้าเหรียญสำหรับเหรียญไข่นะผม ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันสำหรับเนื้อทองแดงชนวนผิวรุ้งพิมพ์เหรียญไข่ เพียงเหรียญละสี่ร้อยจัดส่งฟรีครับผมก็คือพูดง่ายๆ ทุกรายการที่ผมจองมาผมก็จะบวกบางๆจากราคาจองวัดไปหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม มาดูพิมพ์เหรียญเสมาผมที่ผมจองมานะ พิมพ์เหรียญเสมา เหรียญเสมาที่ผมจองมาได้ก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะสะเก็ด ทองครับผมจำนวนการจัดสร้างเนื้อนวะโลหะสะเก็ดทองพิมพ์เหรียญเสมาก็สร้างเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะผมเป็นรายการที่เจ็ดครับผมเห็นไหมครับพี่ ราคาจองวัดที่ผมจองมาก็ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ นวะผมมียอดมาน้อยครับผมได้มาแค่ห้าเหรียญนะ ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีนะผม ก็คือพูดง่ายๆบวกบางๆจากราคาจองวัดไปเหรียญละหนึ่งร้อยบาททุกรายการครับผม รายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่เก้าเนื้อทองระฆังลงยาแดงลงยาจีวร จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองระฆังลงยาแดงลงยาจีวรก็สร้างเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับผมก็ให้พี่ได้ลุ้น ลุ้นต่อเก้ารอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับผม ราคาจองวัด ที่ผมจองมาสี่ร้อยห้าสิบครับผมอันนี้ผมมียอดมาแค่สิบเหรียญครับผมสำหรับเนื้อทองระฆังลงยาแดงนะ ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ เหรียญละห้าร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีครับผมสำหรับ เนื้อทองระฆังลงยาแดงลงยาจีวรครับผม รายการสุดท้ายที่ผมจองมาก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงชนวนผิวรุ้ง ทองแดงชนวนผิวรุ้งจำนวนการจัดสร้าง สร้างเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ก็ให้พี่ได้ลุ้นต่อเก้ารอบสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับผมราคาจอง ราคาจองวัดที่ผมจองมา จองมาได้สิบห้าเหรียญครับผม ราคาจองก็สามร้อยบาทนะพี่นะผมจองมาได้แค่สิบห้าเหรียญ ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันสำหรับเนื้อทองแดงชนวนผิวรุ้ง พิมพ์เหรียญเสมา บูชาเพียงเหรียญละ สี่ร้อยจัดส่งฟรีเท่านั้นนะผม ตามที่ผมแจ้งไปครับผม ทุกรายการผมก็จะบวกบางๆ กับพี่ๆไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยบาทจากราคาที่ผมจองวัดมาครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา เหรียญรุ่นประทานทรัพย์หลวงปู่เวินวัดบูรพาโคกเรือก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม ลักษณะของเหรียญก็ตามที่แจ้งไปนะพี่นะพี่ดูใกล้ ลักษณะของเหรียญครับผม ลักษณะของเหรียญดูหน้าหลวงปู่นะหน้าหลวงปู่เวิร์น กับลักษณะของเหรียญครับผม เหมือนมากครับผม อันนี้เป็นถ่ายจากภาพเหรียญจริงครับผมเห็นไหมครับพี่ ความคมชัดของเหรียญครับผมสวยงามมาก เห็นไหมครับพี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมผมมียอดมา ไม่เยอะนะผม เหรียญรุ่นนี้ก็ทางศูนย์จองก็จะเริ่มแจกจ่ายวัตถุมงคลให้กับ ทุกท่านที่จองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม นะครับผมจากนั้นผมก็ เมื่อผมได้ของมาแล้วผมก็จะแจ้งให้พี่สำหรับท่านที่จองไว้นะผมก่อนที่ผมจะจัดส่ง พัสดุให้พี่ท่านที่จองไว้ครับผม โอเคนะครับ ยังไงผมก็ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ